สวัสดีครับ ตาเอกคุณลุงนะครับ วันนี้วันที่2ของการที่มาจังหวัดชุมพร
ขึ้นมาใหม่ก็จุดธูปจุดเทียนตรงนี้แหละครับไหว้พระกันก่อน
นะขึ้น ดูแลอยู่ที่นี่นะครับชื่ออะไรครับคุณตา
ฤทธิ์เป็นสมบูรณ์
อ๋อฤทธิ์เป็นสมบูรณ์นะครับบ้านอยู่ใกล้ๆนี้นะ
อยู่ใกล้นี้แหละบริเวณนี้แหละ
แต่ว่าปกติแล้วจะอยู่นี่ทุกวัน
อยู่นี่ทุกวัน
อ๋อครับผม รับส่วนบุญนะตา นะครับนี่นะครับ ใครมาที่นี่ก็จะเจอตานะครับ นะวัดพระใหญ่นะครับตรงนี้วัดพระใหญ่แต่นี่เป็นวัดที่อยู่ข้างบน
วัดพระใหญ่เรียกว่าวัดพระใหญ่แล้วกัน ข้างบน
นะครับโอเค
นี่ขึ้นมาเป็นตรงฝั่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
อ๋อฝั่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับนะใช่ใช่ใช่ก็อยู่ข้างบนมาก็ดีเหมือนกัน
ปฏิบัติธรรม
นะเป็นจัดเป็นส่วนไป
พระอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ ครับ
ได้ข้อมูลเยอะ
นี่ครับนะ สถานที่ปฏิบัติธรรมครับที่นี่นะของวัดพระใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับนะร่มรื่นดีอยู่บนยอด ภูเขาเลยนะครับบนภูเขาดินนะครับ นี่นะฮะอันนี้คือเจ้าชายสิทธัตถะก็คือ พระพุทธเจ้านะครับ นะ นี่ก็คือ ปู่เสือครับ นะปู่เสือพ่อปู่เสือตรงนี้นะครับกราบท่านครับ นะครับ พ่อปู่เสือ ท่านก็ ช่วยปกป้องคุ้มครองลูกหลาน นะครับ นะฮะฝั่งนี้ก็เป็น แม่นางธรณีนะครับแม่นางธรณีก็ บีบมวยผมนะครับนะนี่คือแม่นางธรณีนะครับ อันนี้ก็เป็น พระประจำวันนะครับพระประจำวันนะครับนะใครก็มาที่นี่ก็ เอามาจากสุราษฎร์มาขอพรจากน้องเพชรด้วย น่าจะได้พรดีเนาะ
ครับสาธ
น่า
ุ
อย่างน้อยๆได้แฟนมาสวยแล้ว
เอาขอแต่พรนะทีนี้
นะครับ ได้แฟนมาสวยแล้ว
ครับ
จากสุราษฎร์นี่ใจกลับสุราษฎร์แล้ว
ครับผม
อ๋อขอโชคขอลาภที่นี่กันนะครับน้องเพชรอยู่ที่วัดพระใหญ่นะครับตรงนี้อยู่ที่จุดสูงสุดเลย อยู่ในจุดนะครับด้านในจุดของ สถานที่ปฏิบัติธรรมนะสถานที่ปฏิบัติธรรมของวัดพระใหญ่นะครับวัดพระใหญ่ที่ชุมพรนะครับ นี่น้องเพชรนะขอให้นะ ได้ ส่งผล ให้กับ ประชาชนทุกคนพี่น้องประชาชนทุกคนพ่อแม่พี่น้องได้ ร่ำได้รวยนะครับได้มีบุญวาสนาอะไรต่างๆมีอายุมั่นขวัญยืน มีพลานามัยที่ดีมีทรัพย์สินที่ดีมีโชคมีลาภ นะครับน้องเพชรครับนะฮะนี่คือพระแก้วมรกตนะครับ องค์สวยงามมากๆเลยประดิษฐานอยู่ที่นี่ นะพระแก้ว5พระองค์นะครับอันนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้านี่มีท้าวเทพสุวรรณด้วย
เพราะที่มาก็เขาก็ ไปได้กันอย่างนั้นแหละ นะครับได้กันทุกงวดทุก
นะครับมี นี่นะครับ
ครั้ง นะครับแต่ละคนนะครับ
นะครับ นี่นะฮะ
บางคนก็โชคดีก็ได้
นะครับพระใหญ่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่พระใหญ่พระองค์ใหญ่นะครับวัดพระใหญ่เดี๋ยวผมถ่ายจากข้างหลังครับ ข้างหลังจากพระองค์พระนะครับนี่นะอยู่ข้างหลังนะครับ จากพระองค์พระจากองค์พระนะครับนี่ใหญ่มากๆเลยนะครับอยู่บนยอดเขา นะครับนี่อยู่บนยอดเขา นะครับ นี่บรรยากาศใกล้ๆ นะครับมีหลวงปู่ทวดมี พระกิจิมากมายนะครับ วัดพระใหญ่จังหวัดชุมพรนะครับ นี่เป็น บุคคลที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ ตอนนี้ครับอยู่ที่ ข้างหน้าวัดพระใหญ่นะครับพระองค์ท่าน พระองค์พระที่ใหญ่นะครับดูนะฮะนี่นะครับพระองค์ท่านที่ใหญ่ นี่เดี๋ยวผมถ่ายจากข้างล่างนะครับข้างล่างฐานพระองค์พระเลย ใหญ่มากๆสูงมากๆครับโน่น จะสังเกตว่ามีดำๆอยู่ในขวามือของท่านนะครับเป็นรังผึ้งครับรังผึ้งอยู่รังใหญ่เลยนะครับรังผึ้งของท่านนะครับมาพึ่งพิง นะครับแล้วฝั่งนี้ตรงนี้ที่สักการะบูชานะครับ ตรงโน้นก็เป็นหลวงพ่อคงยโสธร ยะสโรนะครับไม่ใช่ยโสธรแล้วก็ดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศตรงหน้าพระเลยนะครับหันพระพักตร์ไปทางหน้าทางทะเลครับทะเลชุมพรนะครับ นี่นะฮะดูนะครับดูวิวสวยมากเลยครับนะครับวิวสวยจะมองเห็นทะเลครับข้างหน้าจะมีทะเล นะครับมีสวนมีอะไรต่างๆมากมายครับข้างหน้านี้บรรยากาศที่ดีมากๆครับอยู่ที่สูงครับอยู่บนยอดเขานะครับที่ทางขึ้นไปขาขึ้น เลยจากหลังสวนมานิดหนึ่งก็เลยเข้าตัวเมือง พอเข้าอำเภอเมืองของชุมพรนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับขาขึ้น นะจะมี พระองค์ใหญ่ตั้งสง่าประดิษฐานอยู่บนภูเขานะครับ นะฮะโอเคนะครับก็คือรีวิวกันที่นี่ตรงนี้ก็แล้วกันผมก็ นะฮะก็จะนะ ขอลาท่านไปจาก คลิปนี้ที่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะขับรถลงนะฮะขับรถลงจากตรงนี้ไปนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับ นะก็ เดี๋ยวเข้ามั่ง